ทุกคนครับนี่คือกุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับ นี่คือขิงนะครับ หั่นแผ่นนะครับทุกคนเอาไปทอดครับ นี่คือเครื่องนะครับ จะมีกระเทียมนะครับ หั่นนะครับ แล้วก็ต้นหอมแล้วก็หอมแดงนะครับ ส่วนนี้คือต้นหอมนะครับ พักไว้ครับ ก่อนครับทุกคน ทอดนะครับ ทุกคนทอดนี่ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ส่วนขิงก็ใส่รวมกับเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ ดูเนื้อกุ้งมังกรนะครับ ยังขาวอยู่เลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เครื่องลงไปครับ น้ำซุปครับ น้ำซุปไม่ต้องเยอะนะทุกคนใส่แค่น้ำคลุกคลิกพอนะครับ พริกไทยครับ ชูรสนะครับ น้ำตาลนะครับ คนอร์ครับ รสชาติได้แล้วนะทุกคนก็ใส่ต้นหอมลงไปครับ แป้งมันครับ แป้งมันฮ่องกงครับทุกคน เพื่อให้รสชาติที่กระจายอยู่ตามน้ำนะครับเซ็ตตัวครับ เพิ่มความหอมด้วยเหล้าจีนนะครับ ได้แล้วครับทุกคน กุ้งมังกรผัดขิงต้นหอมครับ